สวัสดีครับพบกับครูเอแห่งช่อง DAONUEA ชาแนลอีกแล้วนะครับวันนี้มาพูดกันในเรื่องของตำนานรักพระลอหรือลิลิตพระลอเนี่ยนะครับก็คือเรื่องราวที่จะพูดเกี่ยวกับตำนานชื่อดังของจังหวัดแพร่นั่นก็คือตำนานรักพระลอซึ่งใครหลายๆคนนะครับมักจะสงสัยว่าพระลอพระเพื่อนพระแพงตายพร้อมกันอย่างไรใช่ไหมครับโอเคถ้าอย่างนั้นเราไปฟังเรื่องราวให้หายสงสัยกันเลยดีกว่าครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับต้องบอกว่าตำนานรักพระลอเนี่ยครับเป็นนิยายรักอมตะที่มีชื่อเสียงที่สุดที่เขียนไว้ในวรรณคดีเรื่องลิลิตพระลอแต่วรรณคดีเรื่องนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าใครเป็นผู้แต่งที่แน่ชัดเชื่อกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอำเภอสองจังหวัดแพร่เพราะมีหลักฐานหลายอย่างสอดคล้องกันเช่นเมืองสลองเป็นเมืองของพระเพื่อนพระเพงผู้เลอโฉมนะครับสันนิษฐานว่าเมืองสลองของจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับในปัจจุบันมีแม่น้ำกาหลงไหลผ่านมีเด่นนางฟ้อนบ้านแดงชุมพลนะครับถ้ำปู่เจ้าสมิงพรายผาปี้ผาน้องและ
Okay.
ที่เวียงสลองยังปรากฏแนวซากกำแพงเมือง3ชั้นให้เห็นชัดเจนนะครับส่วนบริเวณที่ติดกับอำเภอ2คือจังหวัดพะเยานะครับมีทุ่งลอเชื่อว่าเป็นดินแดนเมืองแมนสวงของพระลอเมื่อคิดคำนวณระยะทางในการเดินทัพของพระลอมายังเมืองสลองในยุคนั้นก็ใกล้เคียงสอดคล้องที่จะพรรณนาในลิลิตพระลอจึงน่าเชื่อถือว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอาณาเขตจังหวัดแพร่น่านพะเยาและลำปางนะครับทีนี้ในเรื่องตำนานรักพระลอเนี่ยนะครับเริ่มมีเมืองอยู่2เมืองนะครับนั่นก็คือเมืองแมนสวงกับเมืองสลองนะครับซึ่งไม่ถูกกัน
Okay.
มีเจ้าราชวงศ์แมนสวงกับเจ้าราชวงศ์เมืองสลองนะครับเป็นปรปักษ์ต่อกันเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเมืองแมนสวงนะครับเป็นเมืองขนาดใหญ่มีอำนาจมากแล้วก็ต้องการแผ่อำนาจไปเรื่อยๆแน่นอนว่าเป้าหมายของเจ้าเมืองแมนสวงนะครับจะเข้าไปยึดครองเมืองสลองนะครับโดยยกทัพไปตีแต่ไม่สามารถตีเมืองสองนั้นแตกได้แต่สิ่งที่เสียไปนะคือเจ้าเมืองสองนะครับโชคดีของเมืองสองเนี่ยครับมีลูกชายสามารถปกป้องเมืองไว้ได้จากนั้น ลูกชายเนี่ยก็ขึ้นไปเป็นกษัตริย์ต่อไปดังนั้นสองเมืองนี้เนี่ยนะครับจึงไม่ถูกกันทีนี้เรื่องราวคือโอรสแล้วก็ธิดาสองเมืองเนี่ยเกิดรักกันยอมตายด้วยกันฝ่ายชายเนี่ยครับก็คือพระลอเป็นกษัตริย์แห่งเมืองแมนสวงซึ่งเป็นคนที่มีเมียแล้วถ้าให้พูดไพเราะไพเราะก็พระชายานะครับซึ่งชื่อว่านางลักษณวดีพระลอเป็นหนุ่มที่มีรูปงามมากก็คือหล่อมากนะครับเป็นที่เลื่องลือไปทั่วนะครับที่มีคงบทหนึ่งว่าเสียงรือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่าสองเขือที่หลับไหลลืมตื่นรือพี่สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือในโครงบทนี้นะครับเป็นโครงแม่บทที่ใช้ในการนำมาแต่งโครงสี่สุภาพกันนี่แหละนะครับอ้าวทีนี้จนทำให้พระเพื่อนพระแพงเนี่ยครับเกิดความรักและความปรารถนาที่จะนำพระลอนะครับมาเป็นสามีของตนนะครับทีนี้มีพี่เลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงชื่อว่านางรื่นนางรวยนะครับก็ออกอุบายส่งคนให้
Okay.
ขับซอยอโฉมพระเพื่อนพระแพงให้พระลอฟังว่า2 ปีเลี้ยงแม่งามสวยนางรื่นนางรวยสองกูสร้างมันเกี่ยวไหมเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวเอ้ยนะครับอันนี้เป็นเพลงของพระลอเดินดงนะครับต่อมาก็ใช้พ่อมดหมอผีทำเสน่ห์ให้กับพระลอเนี่ยนะครับแต่ยากที่จะทำได้เพราะว่าพระลอเป็นกษัตริย์นะครับซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับเหมือนกับว่าคนดีผีคุ้มแล้วที่สุดของผู้มีวิชานั้นนั่นก็คือปู่เจ้าสมิงพรายนะครับปู่เจ้าสมิงพรายจริงๆก็ไม่ได้อยากจะทำเสน่ห์ให้กับพระลอเหมือนกันนะครับแต่ปู่เจ้าสมิงพรายดูดวงชะตาของพระลอแล้วว่าอ๋อดวงชะตาของพระลอเนี่ยครับลิขิตมาแบบนี้แล้วนะครับปู่เจ้าสมิงพรายจึงตอบตกลงแล้วก็ทำเสน่ห์ให้กับพระลอนะครับทีนี้พระลอก็เกิดความรักหลงไหลขึ้นมานะครับคิดเสด็จไปหาพระเพื่อนพระแพงที่เมืองสลองฝ่ายนางบุญเหลือนั่นก็คือแม่ของพระลอทราบเนี่ยครับจึงหาหมอผีแก้มนต์เสน่ห์ของปู่เจ้าสมิงพรายนะครับแต่ถามว่าแก้ได้ไหมก็คือแก้ไม่ได้นะครับเพราะว่าปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยได้เสกสลาเหินหรือหมากเหินนะครับมาให้พระลอกินในตอนหลังนะครับ ทีนี้นะครับพระลอก็หลงไหลธิดาทั้งสองนะครับมากขึ้นมากขึ้นนะครับจึงหนีแม่และเมียนั่นก็คือนางลักษณวดีไปยังเมืองสองพร้อมกับนายแก้วนายขวัญซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของพระลอนะครับเมื่อมาถึงแม่น้ำกาหลงนะครับก็ได้ทำการเสี่ยงทายกับแม่น้ำแม่น้ำก็กลับวนเป็นสีเลือดนะครับซึ่งเป็นลางที่ทายว่าไม่ดีนะครับแต่พระลอก็ยังติดตามไก่ที่ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับเสกมนต์เพื่อที่จะล่อพระลอให้หลงแล้วก็เข้าไปในสวนหลวงนะครับแล้วแอบได้พระธิดาทั้งสองคนเป็นเมียนะครับนายแก้วนายขวัญก็ได้นางรื่นนางรวยที่เป็นพระพี่เลี้ยงเนี่ยเป็นเมียเช่นเดียวกันนะครับเมื่อพระพิชัยพิษณุกรนะครับพระบิดาของพระเพื่อนพระแพงทราบเรื่องก็โกรธนะครับแต่พอทรงพิจารณาเห็นว่าพระลอมีศักดิ์เสมอกันก็หายโกรธแต่ว่าพระเจ้าย่าของพระเพื่อนพระแพงเนี่ยครับก็คือย่าเลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงเนี่ยแหละนะโกรธมากครับเพราะแค้นที่พระบิดาของพระลอเนี่ยนะฮะได้ประหารท้าวพิมพิสาครนั่นก็คือสามีของ เจ้าย่านะครับในที่รบนั้นนะครับ พระเจ้าย่าก็ถือว่าพระลอเป็นศัตรูจึงสั่งให้ทหารไปล้อมพระลอที่ตำหนักกลางสวน แล้วสั่งประหารด้วยธนูทั้งพระลอพระเพื่อนพระแพงและนายแก้วนายขวัญนางรื่นนางรวยนะครับก็ร่วมต่อสู้กับทหารของเจ้าย่าอย่างทรหดสุดท้ายนะครับก็คือถูกธนูยิงในลักษณะพิงกันนะครับตายด้วยความรักทั้ง3องค์ท้าวพิชัยพิษณุกรก็รู้ว่าเจ้าย่าสั่งทหารฆ่าพระลอพร้อมพระธิดาทั้งสององค์ก็โกรธมาก และสั่งประหารพระเจ้าย่า แล้วโปรดจัดการพระศพพระลอกับพระธิดาร่วมกันอย่างสมพระเกียรติ จากนั้นก็ส่งทูตนำสารไปถวายพระนางบุญเหลือแม่ของพระลอที่เมืองแมนสวง สุดท้ายเมืองสองกับเมืองแมนสวง ก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันมานะครับ สุดท้ายในเรื่องลิลิตพระลอนี้เนี่ยครับให้อะไรกับเรานะครับ ก็คือให้วรรณคดีและวรรณกรรมที่มีคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ที่ดีเยี่ยมนะครับ มีการเล่นคำมีการเล่นคำซ้ำมีการเล่นต่างๆนะครับ เอาละสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็จบไปแบบย่อๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ